สบายดีท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้จะนำพาท่านผู้ชมไปติดตามเบิง่งเล่าไทยหัวมือกันปรึกษาหรือเบียกงานจัดสรรแห่งงานเล่าอยู่ไทยในระยะที่มีการแพร่ระบาดของพยาธิโควิด -19 แต่ก่อนจะไปรับชมคลิปก็อย่าลืมกดปุ่ม Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อท่านจะพบาดคลิปใหม่จากสองผูง้ฮาและหลังจากนั้นเ้าไปรับชมคลิปไปพร้อมๆกันเลย แรงข่าวกระทรวงแหงงานและสวัสดิการสังคมและงานว่ากรมพัฒนาศีมือแห่งงานและจัดหาง,งานสวปปลาควมกับกรมจัดหาง,งานแห่งราชอาณาจักรไทยแต่จัดกองปรชสมระรับวิสาการเล่าไทยในหมแบบกองปรชสมทา้งไกลเพื่อรวมกันรึกษาหารือการบริหารจัดการแหงงานเล่าในประเทศไทยในระยะที่มีการแพร่ระบาดของพยาธิโควิด19ฝ่ายเหล้าควมเป็นประธานโดยฐานอนุสรคำสินสวัสด ว่านากรมพัฒนาสีมือแห่งงานและจัดทางงานกระทรวงแห่งงานและสวัสดิการสังคมฝ่ายราชอาณาจักรไทยเป็นประธานโดยทานไพโรธโสติกาสเียนว่านากรมจัดทางงานกระทรวงแห่งงานแห่งราชอาณาจักรไทยพร้อมด้วยคณะทางสองฝ่ายทานอนุสรคำสิงสวัสดิ์วหนนากรมพัฒนาสีมือแห่งงานและจัดทางงานกระทรวงแห่งงานและสวัสดิการสังคมกาวตองปะสุวะ ตามบบันทึกความเข้าใจบาดวยการหัวมือด่านแห่งงานลาาไทยสบับลงวันที่6กรกฎาคม๒๕๑๖ขอต้องลงว่าเดยการจากแห่งงานลาาไทยสบับลงวันที่หนึ่งมีนายนปี2017และสืบเนื่องมาจากบบันทึกกองประชุมวิสาการเลาาไทยที่น้องข่ายขังวันที่๔6มีนาปี2๕๑๙และการเฮนดีของกระทรวงแหงงานและสวัสดิการสังคมแห่งสปรปรลาวและกระทรวงแหงงานแห่งรงาชอาณาจักรไทย แน่ใจไทยพวอให้งานนะครับการปกป้องและคุ้มครองสิทธิพโยชน์ตามกฎหมายของสองประเทศโดยเฉพาะแม้ระยะที่มีการแพร่ระบาดของพยาธิโควิด19การหัวมือของสองฝ่ายเหมือนมีความหมายสำคัญและจำเป็นอย่างยิ่งอบอา่เพียงแต่แน่ใสการปกป้องสิทธิะโยชน์อันสอบถ้ำคลองให้งานเท่านั้นแต่ยังเป็นการหัดแนนการหัวมมือของสองประเทศนําอีก การแพร่ระบาดของพยาธิโควิด -19 ส่งผลกระทบอันใหญ,ญ,ญ่หลวงต่อการพัฒนาเศรษฐกิจสังคมของหลายประเทศการลังไลกับขึ้นประเทศของผู้ออกให้งานล่าที่เหตุเบียกอยู่ประเทศไทยเป็นภาระให้แก่รัฐบาลต่อในหาพภาระ,ะนักชมขวรโดยเฉพาะในการให้การช่วยเหลือผู้ที่ออกให้งานที่กับขึ้นประเทศในด่านต่างๆดังนั้นการพึกษาหลือทั้งด่านวิาการกองซองไฟ จะสวยให้ผู้ออกให้งานเล่าที่ยังกักขังอยู่ประเทศไทยและผู้ออกให้งานเล่าที่จะกลับขึ้นมาเหตเวียกอยู่ประเทศไทยนครับการควบก่องสิทธ์และพ้นประโยชน์จากทั้งสองรัฐบาลนอกนั้นกรมพัฒนาซีมือแห่งงานและจัดทางงานยังไหลายงานต้องกรมการจัดทางงานแห่งราชาจาักรไทยนะครับทราบตืมบา่าในระยะที่มีการแพร่ระบาดของพยาธิโควิด -19 พลเมืองล่าที่อยู่ต่างประเทศเข้ากันลังไลกับคืนประเทศเป็นจํานวนลวงหลายจากการเก็บคำข้อม,มูลมาหอดเดือนพฤษภามีพลเมืองเล่าที่ได้กับคืนประเทศทั้งหมด2 4 0 7 5 7, 7, 7คนปัจจุบ,บันเขาเจารอนั้นใ,นในกลยเป็นผู้วางงานที่มีอยู่ภายในประเทศกองชุมยังจะได้รึกษาหารือเกี่ยวกับการช่วยเหลือแก่ให้งานที่ถูกยุดเวีย การเข้าถึงการสักยาวัคซีนและปวดเสื่อพายาธิก่อนมีการสร่งกลับคืนประเทศซึ่งประกอบด้วยการอำนวยความสะดวกขออสองประเทศโดยเฉพาะ็นประเทศต้นทางในการดำเนินการขยายอายุนังซื้อเดินทางการก้าเกี่ยมการจัดส่งหรือนำเขาให้งานใหม่เพื่อเขามาเหตุเบียดตามระบบ MOU และเพื่อเหตุหายเบียดงานให้งานระหว่างสองประเทศเป็นไปตามบทบันทึก หน้าที่ซอฟบป,ป,ปลายัางได้เสนอให้ไฟไทยให้ความช่วยเหลือแก่ผัวแห่งงานเล่าที่ได้ับผลกระทบจากการปิดกิจการของหัวหน่วยแห่งการสุกยุให้ผัวแห่งงานเล่าที่จะกลับขึ้นประเทศผ่าน่องทางที่ถือต่อและได้ับการ,วรกวดก้าฮ้าเสือพยาติโควิด -19 ก่อนเดินทางลับขึ้นประเทศการสนองข้อมูลของผัวแห่งงานล่าที่ถือเลิกอย่างและจะเดินทางกลับขึ้นประเทศ ขณะเดียวกันการหัวมเมือในระดับทองถิ่นแขวงสละวันและจังหวัดอุบลราชธานีก็ได้ห้วมกันปึกษาฮารืเพื่อก้าเกี่ยมเปิดดานค้นทรงสินขาข้าเข่าข้าออกตามแรงข่าวหนังสือพิมพ์สาะวันแห่งฮกหว่าในวันที่15ก,กันยาคม2561ทานปรีเอกโพไซสัญ,ญสอนเกี่แขวงสละวันสปปลาวพร้อมคณะได้เข้าห่วมกองประชุมทางไกลเพื่ปอปึกษาฮารืห่วมกับทานสลิดวีทูธ ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีแห่งราชอาณาจักรไทยพรอมคณะและทานอธิบย์โรจนบพบูล์รุงศุนใหญ,ญ่แห่งราชอาณาจักรไทยประจำแขวงสันนตเ,เพื่อะกาเกียมความเพาะเปิดด่านทองทินระว่างด่านปากะ่านเมื่อละครเพลงแพงสระวันสอปวลาวและด่านสากลปากแซงอำเภอน,นาตาลจังหวัดอุบลราชธานีแห่งราชอาณาจักรไทยเฉพาะการขนส่งสินค้าเท่านั้น การประชุมครั้งนี้ได้ทบทวนขึ้นเกี่ยวกับการห้อมมือทางสองฝ่ายในระยะผ่านมาและประเมินการจัดตั้งปฏิบัติมาตรการควบคุมป้องกันและแก้ไขาการแพร่ระบาดของภยพิิโควิด -19 ที่ไล้ห้อมมือกันการประสานงานการชมทบแก้ไขปัญหาในเบื้องต้นได้เป็นอย่างดีจากนั้นก็ได้ป้อมกันปึกษาหาลือแแบเปลี่ยนทักคิดคําเห็นเกี่ยวกับการ,กรก้าเตรียมคพามมเพาะในการเปิดคื้นด่านทองถิน ปากตะพานเมืองละกรอนเพ่งกับดันซากุนปากแซงตำบพลพระละอำเภอหน้าตานเฉพาะการขนส่งชิ้นขาคข้าเข่าค้าออกซึ่งทั้งสองฝ่ายได้ตีรค่าสภาพร่วมในการเอาใจใส่ลาตะเวนบวดกาอย่างเป็นปกติของเจ้าหน้าที่แย่ไหยมีความสงบเหี่ยบห้อยดีเอาใจใส่สกัดกั้นการลักลอบเข่าออกของคนละเมืองในระยะที่มีการแพร่ระบาดของพยาธิโควิด -19 อย่างเข้มงวด ประสานงานหัวมือกันในเรื่องต่างๆเป็นต้นเป็นการส่งเสริมการหัวมือและยืนให้มีวามแนนแฟนยิ่งขึ้นทั้งสองฝ่ายเห็นดีเป็นเอกภาพกันนำใส่จุดพานแดนท้าวอดปากแส่ตําบลพระลานจังหวัดอุบลราชธานีขนทรงสินค้าตามเส้นทางอื่นซึ่งนำใส่จุดท้าเหือหรือท้าบักบ้านหน้าหินงนตําบลพระลานอำเภอนาตาล จังหวัดอุบลนำใส่ทาเหือหรือทาบักแก่งท่องหลวงบ้านหน้าน้องเา่าเมืองละคดเพลงสอปปลาเป็นจุดขนส่งสินค้าโดยปฏิบัติตามบทบันทึกองประชุมคณะกรรมการหัวมืออักษาความสะกบเหี่ยวหอยตามชายแดนลาวไทยระหว่างแขวงสารวัตรอปปลากับจังหวัดอุบลราชธานีแห่งราชอาณาจักรไทยขังวันที่11ลงวันที่2 2ส,สิงหาปี2018 กองชุมเห็นดีมอบให้เจ้าหน้าที่เกี่ยวของสามารถนํำใส่ทาเหื่อหรือทาบักบานหน้าหินงนและทาเหื่อหรือทาบักแก่งค้องหลวงบานหน้าน้องเหย้าเมื่องละคอนเพลงสอปปล,ปล่าในการอนุญาตให้นํำเข่าทรงออกสินขาตามประเภทสนิทและปริมาณที่กฎหมายกำหนดและรัฐบาลสองฝ่ายได้กำหนดไว้แต่มาบผ่ายภาคเ่ืนที่เกี่ยวของทั้งสองฝ่ายคิดตามวดกาอย่างละเอียด เพื่อควบมถูกต้องตามระเบียบกฎหมายจากนั้นทั้งสองฝ่ายจะเป็นเอกภาพทั้งด่านการเข็มงวดปฏิบัติตามมาตรการป้องกันพยาธิโควิด -19 เกซึ่งต่อในตั้งจุดกวดกากันกองเพื่อวัดแถบอุณหภูมิมีการกวดกาผ้าหนะฉีดพ่นยาขาเสือ้อทั้งขาเข่าและขา,ขาขออกฝ่อระวังสิ่งเบลอ์ทั้งนำ้ำทั้งอากาศู้ที่เกี่ยวของ,ของมีใบย,ยังยืนนะครับการซักวัคซีนครบ2งเข็ม และสืบต่อและเปลี่ยนข้อมูลข่าวสารดานสาธารณสุขรวมกันจากนั้นก็ได้เส้นบทบันทึกรวมกันระวางฐานผู้ใส่ไสญย้อนเจ้าแก้งสลรวัตสอบปรลาวและ่านสลิดวิทูตหร้ว,ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีนั่อีก โอเคนะท่านผู้ชมสำหรับวิดีโอนี้จะขอจบคลิปลงเพียงเท่านี้ขอขอบใจทุกท่านที่เข้ามาติดตามหับชมสำหรับใครที่มีข้อคิดเห็นอะไรก็าสามารถคอมเมนต์ใต้รูมวิดีโอนี้ได้เลยส่วนว่าคลิปหน้าจะเป็นเรื่องเล่าคืออะไรนั้นก็อ,อย่าลืมกดปุ่มติดตามหรือกดปุ่ม s u b s c r i b e เพื่อเป็นกำลังใจผู้เฒ่าเดี๋ยวนำเสนอเนื้อหาใหม่ๆมาให้ทุกท่านได้ติดตามหับชมขอขอบใจสำหรับการติดตามหับชมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสบายดี